นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับทำสมุดโน้ตเล่มเล็กนะคะ แบ่งให้ได้เป็น4แฉก ก็ขั้นตอนแรกครูก็จะพับครึ่ง ตรงนี้นะคะทำให้เรียบร้อยเลย ให้มันเสมอกันนะคะ พับ1ทบแล้วพับทบที่2ค่ะ พับทบที่2เสร็จแล้วนะคะ แยกออกมา แล้วก็พับตามแนวนอนอีกทบหนึ่ง แนวนอนอีกทบหนึ่ง ก็ได้ทั้งหมด8ช่องนะคะ เราพับกึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอากรรไกรตัดจากสันเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่นะ เอาสันตัดนะคะ จากสันเข้ามาตัดให้เรียบร้อย ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คลี่ออกมาเนี่ย คลี่ออกมาก็จับอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้ตั้ง ก็จะได้เห็นสี่แฉกพอดีนะคะ เราก็จะรีดให้เรียบร้อย ก็จะได้สมุดโน้ตเล่มเล็ก แบบที่คุณครูเขาสั่งให้ทำงาน เรียบร้อยนะคะทำได้นะคะ